สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกนะจ๊ะ วันนี้พี่เอกมาอยู่ในเกม Gacha Life นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วที่ลงไปมีน้องๆบอกว่าพี่เอกยังแต่งตัวไม่ครบตามชุดของพี่เอกนะ วันนี้พี่เอกก็จะมาแต่งตัวเพิ่มนะครับ แต่ว่าบอกตามตรงว่าพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เอกจะไปเอาแมวมาได้จากตรงไหนเนาะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าใส่ดึงใส่ดาบได้ไหม แต่ว่าพี่เอกก็ไม่ได้ใช้ดาบอีกนั่นแหละนะครับ มีแต่หัวแมวแบบนี้ใช้ได้ไหมเอ่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวลองเลือกเลือกดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะขอเข้าไปดูในโหมดอื่นก่อนด้วย ตอนนี้พี่เอกเข้ามาในแฮทนะครับ เป็นหมวกเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าเราใส่อะไรได้บ้าง อันนี้เหมือนของพี่เกตเลยอ่ะ พี่เกตเขาชอบใส่เขาไว้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพี่เอกขอดูก่อนนะว่าตอนนี้จะใส่เป็นอะไรดี อืม เป็น <laughs> เป็นปลาวาฬ เป็นก็มีพวกสุนัขจิ้งจอก มีหูแมวให้ใส่เยอะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแมวที่สุดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่เอกใส่อันนี้ได้ไหมเป็นแมว เฮ้ย นี่มันจอร์ดนี่นะ ใช่เลย นี่มันจอร์ด โอ้ พี่ฝนต้องเอาไปใส่แล้วอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาละ เดี๋ยวพี่เอกขอแต่งตัวเป็นอย่างอื่นก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ดีเหมือนกัน อันนี้มันหมวกแพนด้า ไม่น่าจะเข้ากับของพี่เอกสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เห็นมีหมวกเป็นหัวแมวอยู่นะ นี่แหละ อันนี้แหละ พี่เอกเอานี้มาใส่ดีกว่า นะ น่าจะเข้ากันดี ก่อนอื่นก็เปลี่ยนสีก่อนนะว่าแมวปุ๊กปิ๊กของเราเป็นสีออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เอาเป็นสีเทาดีกว่า โอ้เย่แบบนี้แหละ <laughs> ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูอย่างอื่นต่อนะครับว่ามีอะไรเอาไว้ทำอะไรได้อีก ลูกตานี่เดี๋ยวพี่เอกขอปรับไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าใช้แบบเดิมอยู่มันคงจะไม่ค่อยสวยอะนะ ดูดิ แบบนี้ก็ โอ้โห มันดูโหดร้ายเกินไปนะครับ อืม เอาแบบไหนเนี่ย แบบนี้ก็น่ารักดีนะ เอ่อ <laughs> ก็มีหลายแบบมากเลยนะครับ ดูแล้วตาลายมากมาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเลือกเอาที่พอใจเลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เอกได้ลูกตาแบบไหน เอาละครับ พี่เอกเลือกได้แล้ว เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ หน้าตาแบบมียิ้มยิ้มหน่อยนะ แล้วก็ตาของพี่เอกเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ตอนนี้หมวกแมวมันคลุมหัวไปเลยไม่เห็นผม โอเคไม่เป็นไร ถือว่ามีแมวด้วยแล้วกัน ก่อนอื่นก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่งตัวแล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ยพี่เอกสนใจเรื่องของคำว่าแกชชาข้างล่างไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยครับ อืม แล้วก็มีแบบเป็นคอลเลกชันให้เราเก็บด้วยเนาะ มีหลายตัวมากมายเลยนะ อืม ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน แล้วก็มีแมวด้วยเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกจะลอง มันน่าจะต้องเป็นการสุ่มอะไรสักอย่างใช่ไหม แมวตัวนี้อยากได้ตัวเนี้ย เหมือนเลยนะครับ เดี๋ยวทำยังไงดีอะ ลองกดห้าเพชรดูละกัน อ๋อ มันเป็นการสุ่มครับ เออ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็คงจะไม่รู้เหมือนพี่เอกอะเนาะ ลองห้าสิบนะครับ ก็จะได้หัน เอ่อ ได้สิบอัน ส่วนใครที่เคยเล่นแล้วนะครับ น้องๆก็ <laughs> ทนพี่เอกเอาหน่อยนะ เพราะว่าพี่เอกไม่เคยเล่นกาชาเหมือนกันนะครับ ก็คือน่าจะมาจากคำว่ากาชาปองอะไรอย่างงี้ป่ะ ที่เราใช้ในการสุ่ม ใช่ไหม ตู้กาชาปองที่หมุนๆน่ะ หรือตู้ไข่ที่บ้านเราอะครับ ที่ประเทศไทยก็จะมีตู้ไข่ที่ให้หมุนตามห้างใช่ไหมล่ะ นี่เลยพี่เอกได้ตัวละครมา แล้วก็ได้แมวมาแล้ว ได้น้องแมวมาคิตตี้ อ้าว อ่านชื่อไม่ทันอะไร พัชชายอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวลองออกไปดูซิว่าพี่เอกจะใส่เขายังไงอะเนาะ นี่ก่อนอื่นก็เข้าโหมดสตูดิโอนะครับ แล้วก็จะมี อู้มีเพชร จริงๆเขาก็มีให้อยู่แล้วนี่นะ <laughs> มีสัตว์เลี้ยงให้เลือกมากมายเลย เราสามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับเนี่ย อ้าว ไม่ต้องหมุนกาชาเหรอ อ๋อ ก็ ก็โอเคนะ โอ้โห แต่ละตัว อืม น้องแมวพี่เอกไม่มีเลยอ่ะ มีแต่ตัวประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลย มีน้องหลามด้วย <laughs> โอ้ย มีกระทั่งพูดแฟรี่นะครับ ปีศาจ มีหมดอ่ะ โอ้โห แล้วพี่เอกจะเอาตัวไหนมาดีอ่ะ ก็เหลือแมวอยู่ตัวเดียวแล้ว มีแมวที่ใส่สเคาน์เตอร์อยู่ตัวเดียวเนี่ย อืม เอาไว้ตรงนี้ละกันนะครับ นี่เรียบร้อย แล้วของกาชาเราจะเอาจากตรงไหนล่ะ อ๋อ นี่ไงกาชา อ๋อ นี่นี่นี่กาชาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาน้องแมวมาใส่ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการเปลี่ยน background นะครับ ของพี่เอกเอาเป็นสนามเด็กเล่นละกัน ดูน่ารักสดใสมากนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่จะเข้ามาเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ Gacha Life นะครับ สำหรับวันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า อื้อหือ อมยิ้มอร่อย เอาไหมปุ๊กปิ๊ก อีกตัวจะเรียกว่าอะไรดีเนี่ยที่ใส่สเคาน์เตอร์เนี่ย <laughs>